สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับแพรอีกแล้วค่ะแล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยค่ะนี่ก็คือ
ไม่ใช่แขกรับเชิญค่ะเราเป็นเพื่อนกัน
อ๋อใช่ค่ะ
<laughs> กวนตีนค่ะกวนตีน ขออภัยในคำหยาบนะคะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาสอนทำเป็นสลามนะคะทุกคน
<laughs> สลามโนบอแรกนะคะ
no
ส่วนนี้คือสิ่งที่เราทดลองทำได้นะมันจะมี2 แบบนะคะเป็น
นี่นะคะ จะมีสองแบบมีแบบจิ้มฟินนะคะแล้วก็แบบ
แบบจิ้มฟิน กับแบบยืด
ยืด
แล้วก็นิ่มด้วยนะคะ
ยืดจริงๆทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดู
นิ่มด้วยอ่ะ
ยืดจริงๆ
ส่วนอันนี้นะคะจิ้มฟินดูนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นสูตรเดี๋ยวเราจะทำเป็นสูตร ยืดส่วนแพรทำเป็นสูตรจิ้มฟินนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทำกันเลย
เป็นสีเขียวด้วย
เดี๋ยวเรา จะมาทำเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทำ
ก็นี่นะคะมีกาว
อย่างแรกเราต้องมีกราวนะคะทุกคน
TOA นะคะเราใช้ TOA
TOA นะ TOA นะคะแล้วก็
แล้วก็สี
สีนะคะแล้วก็อันนี้เป็นโนบอแรกนะคะจะเป็นตัวสำคัญเลยเป็นผงซักฟอกผสมน้ำนะคะน้ำเปล่าเท่านั้นนะ
ใช่
ไม่เอาน้ำกินนะ
<laughs> ไม่เอาน้ำกินแต่เราใส่น้ำกินนะคะทุกคนแล้วก็
ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมา
มาเริ่มผสมสีกันเลย
ผสมสี
นี่นะคะทุกคนเราจะใช้เป็นสีเขียวนะเราแข่งกันทำนะคะทุกคน
วันนี้เราจะทำเป็นสีชมพูเพราะว่าเราทำสีชมพูบ่อยนะ เราชอบสีชมพูมาก ตัวอย่างเมื่อกี้เราก็ทำสีชมพู
แต่ตัวอย่างเมื่อกี้เราก็ทำสีเขียวเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องทำซ้ำด้วยนะคะ
เพราะว่าเราชอบสีเขียวค่ะ
อ้าวเราชอบสี
แต่เราชอบสีชมพูดูขนาดเสื้อเราเป็นสีชมพูเลย
อุ้ยไอ้นี่โหแล้วแต่เสื้อเป็นสีขาวนะคะทุกคน
ทุกคนรู้ไหมทำไมเราถึงแบบทำสูตรใส่น้ำยาซักฟอกเพราะว่าเราลองซื้อกิซาลีมาทำแล้วทำไม่ได้ค่ะ คือแบบแข็งปกเลย
เราต้องใส่สีเยอะนะคะพอเรา ตัวผงซักฟอกเนี่ยใส่เข้าไปในสลามเราเนี่ยสลามเราก็จะอ่อนขึ้นนะคะทุกคนก็แนะนำให้ใส่สี
แพ้โชว์กล้องโชว์
นี่แป๊บนึงนะคะทุกคนเราขอผสมสีก่อน
เดี๋ยวเราใส่สีไป
นี่นะคะสีก็ตามใจทุกคนนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้
ทุกคนจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะคะทุกคน
ใครอยากได้อ่อนก็ใส่อ่อนใครอยากได้แบบ
ใส่อ่อน ใส่นิดเดียวเนาะ
นี่ก็ใส่เยอะ
อยากได้มากๆก็ใส่มากๆ
นี่ค่ะในกล้องมันจะเห็นแบบสีไม่สดเท่าไหร่นะคะแต่ในความจริงเนี่ยสีสดมาก แล้วก็จะมาเริ่มการใส่ตัวนี้กันเลยก็มีผงซักฟอกกับน้ำนะคะ
เอ้ยบอกก่อนว่าใส่อะไรว่าใส่ยังไง
ใส่ผงซักฟอกแล้วก็น้ำด้วยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนเนี่ยดูนี้นะคะมันคนไม่เข้ากันมันก็เลยจะเป็นแบบอย่างเงี้ยทุกคน
มันใส่ทีละนิดนะคะถ้าเป็นสูตรจิ้มฟินนะคะใส่ทีละนิดนะ
ของเราใส่ทีละนิดแต่มันจะเป็นช้ากว่านะคะ
ใส่ประมาณฝาของ
อุ้ยทุกคนดูดิเปิดขึ้นเลย
ใส่ ประมาณฝากิซาลีนนะคะ
แล้วแต่นะคะว่าแบบใครอยากได้เร็วได้น้อยได้เร็วได้ช้ายังไง
แต่ว่าถ้าใส่เยอะเกินไปก็แข็ง
แข็งมากด้วยนะคะทุกคนนี่หลังจากที่เราใส่ไปมันก็จะเริ่มเป็นก้อนแบบนี้นะคะ
ของเราก็ได้แล้วนะ เดี๋ยว
ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่กดติดตามด้วยค่ะอยากให้มี EP 2นะคะ
ของเรานะคะของแพรของสูตรของแพรจะใช้ฝาหนึ่งเนาะของเราจะใช้สองฝานะคะทุกคน
นี่ของเราเนี่ยมันจะฟูขึ้นนะคะเราก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันค่ะ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะคะว่าอยากทำคอนเทนต์อะไรแต่ก็จะเป็น
เราใส่สองฝา
หกอ่ะทุกคนมันหกเต็มเลยอ่ะ นี่นะคะทุกคนหก
เราใช้ฝาไงประเด็นเราใช้แก้วอย่างงี้ไงเราไม่มีขวดไงทุกคน
แล้วแทนที่เราจะมี
ขออภัยในการทำหกนะคะพอดีซุ่มซ่ามหน่อย นะคะแล้วก็ใส่สองฝาแล้วก็
นี่เราจะใส่โอ้ยทุกคนหกรอบสองแล้วว่าหกใส่ตัวเองด้วยอะทุกคน
คนนะคะ ทุกคนเห็นไหมพอเราแบบเราของเรานะพอเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันจะเหลวๆอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราคนอีกนิดนึง
นี่นะคะทุกคนใครอยากใส่
ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะแบบเหลวๆแล้วมันก็จะแบบหยีๆทุกคนเห็นไหม
นี่นะคะทุกคนมันก็จะได้ประมาณนี้ของเราจะเป็นช้านิดนึงนะคะช้ากว่าคนอื่นด้วยนะคะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็ใครมีกลีเซอรีนบอแหลก
สูตรของเราส่วนสูตรของเราก็คือใส่เยอะๆไปเลยนะ แฟบอะใส่มันเร็วๆอย่างนี้ไปเลยเนี่ย แล้วทุกคนก็คนๆกันไปเลย ใส่แค่แบบใส่แค่ครั้งเดียวนะคะใส่แบบเยอะๆไปเลยนะไม่ต้องเยอะมากนะคะทุกคน
ถ้าเยอะไปเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็แบบ
คือแบบ ถ้าทุกคนใส่กาวเท่าไหร่ทุกคนก็ใส่ แฟบผสมน้ำเท่านั้นเลยค่ะ แต่ว่าต้อง น้อยกว่านิดนึงนะคะเพราะว่าถ้ามากกว่านี่คือแบบมันจะแบบเหลวเปลวเลย
มันจะแข็งนะคะ
ใช่
เพราะว่าผงซักฟอกเนี่ยมันทำให้เป็นเนื้อแบบทิชชู่มันไม่เนียนนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอยากเล่นเนื้อแบบสลาม 100% เราก็หาให้ไม่ได้นะคะมีสูตรไหนมาเนี่ยก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รับรู้กัน แต่ว่าตอนนี้ขอทำให้มันเป็นก้อนก่อนนะคะมันรู้สึกเหลวๆยังไงก็ไม่รู้ว่าทุกคน
นี่ของเขาเริ่มได้เหมือนเป็นแบบหนอนหงอนกระสือ <laughs>
เรียกหงอนกระสือเลยเหรอ
เราต้องคนเยอะๆนะคะทุกคนไม่งั้นมันจะไม่เป็นนะ
อุ้ยทุกคนเปิดมือ ทุกคนเปิดมือดูสิเปิดมือแล้วไปป้ายเฉยเลยอะ นี่นะคะทุกคนของเราเริ่มเป็นก้อนแล้วเป็นก้อนแบบฟูฟูฟกๆไปหน่อยนะคะ นี่มือเปิดเลย มือเปิดแล้วรู้สึกไม่อยากไปล้างเลยอะเนาะนี่นะคะทุกคนใส่ไปเพิ่มอีกจ้านิดหนึ่งพอเพราะของ
เก็ตอุ้นอู้ทุกคนของเราเริ่มได้แล้วนะคะดูสิเห็นไหมมันติดอะ
เราก็เริ่มได้แล้ว พอได้แล้วเนี่ยเราก็
ทุกคนดูเห็นไหม เนี่ยมันได้แล้วนะคะอย่างเงี้ย ก็คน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 ไป
คนมือบอลอีกแล้วค่ะไปจับสลามอีกแล้วนะคะทั้งที่มันอะยังไม่เป็นนะคะ
ทุกคนต้องคนไปเลยนะแล้วถ้ามันไม่เป็นทุกคนก็ใส่ผงซักฟอกเข้าไปเพิ่มนะ เห็นไหมมันเริ่มหนืดอย่างเงี้ยละเห็นปะ
ใครมีกลีเซอรีนบอแรกแล้วสามารถทำได้เนี่ยอย่าดาทำสูตรนี้นะคะเก็บไว้ไม่ได้นานนะ
แนะนำนะคะ <laughs> เกาลาที่หรือเกาทีที่อะไรนะลืม
TOA
TOA นะคะอย่า ใช้ทำสลามเชื่อเราแล้วก็อย่าใส่กลีเซอรีนด้วยนะคะ
อย่า มันไม่เป็นนะคะเสียดายเงินเปล่าๆกาวใสเนี่ยจะเป็นง่ายกว่า
มันไม่เป็นต้องใช้กาวใสนะ
อุ้ยทุกคน
ถ้าเป็นสูตรนี้เราก็ใช้กาว TOA นะคะ
เราจะมานวดกันต่อนะคะ
ใช่แล้วทีนี้
นี่นะคะทุกคน
อุ้ยทุกคนของเราได้แล้ว
อุ้ยจริงเหรอได้แล้วด้วยของเราเนี่ยยังไม่ได้เลยทุกคนดูสิ
ใช่ ของเรานี่คือแบบมันได้แล้ว ของถ้ามันได้ใช่ไหมคะมันก็จะเก็บกาวรอบฝาไปหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมมันจะเก็บกาวรอบฝาไปเลยนี่ค่ะพอมันเก็บเสร็จแล้วทุกคนก็เอานำมาใส่มือเลยนะไม่ต้องกลัวติดมือค่ะทุกคน
แต่ว่าต้องลองเทสดูก่อนนะว่ามันติดหรือเปล่า
ถ้ามันติดก็ไม่เป็นไรค่ะก็
ถ้ามันติดเราก็ต้องใส่เพิ่มนะ
ลอง นี่นะคะเห็นไหมทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้บางคนก็ติดนะคะแล้วก็นวดไปเลยนะ
เฮ้ยทุกคนดูดิมันต่างกันมากเลยอะดูดิเหมือนสีนี้จะเข้มกว่านะ
เห็นทุกคนเห็นไหมแฟบเต็มมือเลย
มันต้องนวดไปเรื่อยๆนะคะแฟบก็จะหายไปแล้วก็จะแบบมีความแห้งขึ้นไม่ติดน้ำเกินไปนะคะ อันนี้ก็คือของเราอะเนาะ
เห็นไหมมันจะเป็นทิชชู่อย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะมันจะเหมือนทิชชู่
ทุกคนอย่าซีเรียสนะคะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ทุกคน
ทุกคนดูกิสลินหมดจริง
หมดของแท้ทรูนะคะ
เนี่ย หมดของแท้เลย
ไม่ได้ใช้กินสลีดำนะคะอย่าลืมนะคะทุกคน เราเนี่ยอยากได้บอแลกนะคะถ้าเราหาซื้อได้เนี่ยก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ผงบอแหลกผงบอแหลก
ใช่ใครรู้ว่าซื้อที่ไหนบอกจ้า ในเมนนะ แล้วก็อย่าลืมมากดติดตามเราด้วยนะเราจะได้ไลฟ์สดทำสลามแบบสดๆนะคะเพราะบางคนนะอาจจะคิดว่าเราตัดต่อด้วย แต่เราไม่ได้ตัดต่อนะ
เห็นไหมทุกคนเนี่ย
นี่ทุกคนหลังจากนวดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบขอ
นี่ มันแบบมีสองก้อนได้ด้วย
ชอยจับหน่อย แข็งมาก
เป็นทิชชู่อยู่นะ
ต้องนวดไปเรื่อยๆค่ะทุกคนมันจะได้หายแข็ง
อันนี้คือมันยังมีแฟบอยู่ต้องคน
แล้วก็ ใช่ พอดูมือแล้วสิเป็นทาหนอน
เราต้องคนไปเรื่อยๆนะ
นี่นะคะทุกคนของเราก็จะได้แล้วนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ดูสลามมันเก่าอันนี้ดิ แข็งตักเป็นตุบติบเลยนะคะทุกคน
แต่เราไม่มั่นใจนะคะว่าของเราจะได้หรือเปล่าเพราะของเรามันแบบ
นี่ ทุกคนดูสีมันต่างกันมากเลย เนี่ยทุกคนอันนี้คือแบบแรกอันนี้คือแบบที่สอง มันก็จิ้มฟินทั้งสองอันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวมาฟังเสียงจิ้มกัน อันนี้อันแรกนะคะเริ่มแข็งแล้วส่วนอันที่สอง
ทุกคนของเราว่าไม่สำเร็จแน่เลยอะ
ก็ค่อนข้างจิ้มฟินแต่ว่าทั้งสองอันนี้จะแบบเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคน เราจะทำคนละสองอันก็คือมีอันนี้ นุ่มมากเลยอะ อีมันนี้นุ่มมากอะดูดิ มันไม่เป็นเนื้อทิชชู่ด้วยอะ
แต่อันนี้เป็นเนื้อทิชชู่ทุกคน
เฉยเลยนะคะ
ทุกคนอันนี้มันเป็นเนื้อทิชชู่ สูตรนี้ไม่สำเร็จของเราอะ
แต่ของเราสำเร็จจ้า
แต่อันเก่าเราของ ทุกคนงงเลย คือของแพร อะค่ะอันแรกอะมันแบบมันเป็นเนื้อทิชชู่ พออันสองไม่เป็นเพราะของเรา อันสองเป็น
นาทิชชู่
อันแรกไม่เป็น
เดี๋ยวก็หาทำนะคะทุกคนหาทำ
อย่าหาทำอย่าหาทำสูตรของเราอย่าหาทำ
นี่นะคะ
<laughs> คือแบบตอนเราทำมันสำเร็จอะทุกคนงงเลยอะ
งงเหมือนกัน
รีบ อุ๊ย
นี่นะคะทุกคนเอาเป็นสบู่ได้แหละด้วยสิ
แฟบเต็มมือ
นี่นะคะ
เสร็จแล้วทุกคนก็เอาไปไว้1 วันนะคะทุกคน
มันก็จะหายนะคะนี่
มันกลายเป็นเนื้อทิชชู่แบบ สมบูรณ์นะคะ
อันนี้แข็งมากเลยค่ะทุกคนของอิมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ นี่เราจะเอาสองอันมารวมกันมาเร็วอิม
มาเอาอันนี้ไปรวมเลย
ไม่หมายถึงว่ารวมของเองอ่ะใช่
ของเรารวมไม่ได้ทุกคนดูของเราเป็นเนื้อทิชชู่
ส่วนของเรานะคะ ก็ขออันนี้หน่อยนะคะ หันกล้องมาทางเรานิดนึง นี่คือสอง ใครมีแผลห้ามเล่นนะคะ แสบมาก นี่เลย <laughs> ของเรานะคะ ไม่เน้นยืดนะคะ เน้นจิ้มมากกว่า ทุกคนเสียงมันหนึบ
ของเราไม่เน้นอะไรเลยค่ะเน้นแต่ทิชชู่
เนี่ยพอมันเริ่มแข็งมันจะเริ่มไม่มีเสียงนะคะ แล้วก็เจ็บนะ
เนี่ย ทุกคนพอมันผสมกันแล้วมันแย่มาก มันผสมกันแล้วมันแย่มาก
สงสารนะเดี๋ยวทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาแคสเกมด้วยกันด้วยนะคะ
เพราะว่าเรามีคอมเหมือนกัน
ก็ติดตามกันมานะคะ <laughs> ตลกอ่ะดูสิ นี่นะคะ
มันเหมือนสะดือเอ้ยไม่เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนวัว
จึ๋งจิ๋งอันนี้คือใส่กาวเท่ากันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวทำไมของมัน
แต่ตอนนี้คือเราตัวเย่
นะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ
อุ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบายคนดูแล้วบ๊ายบา
บายบายอย่าลืมกดไลค์กด
ย
subscribe ที่ช่องนี้ด้วยนะคะทุกคน
โปรโมทตั้งตัวเองหรือเปล่า
ไม่ช่องนี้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 
อ๋อ ไปเลยบ๊ายบาย